ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องประเทศญี่ปุ่นมีการปรับลดอายุผู้บรรลุนิติภาวะค่ะ จะมาดูว่ามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างไรนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้คุยกันไปว่ามาเลเซียมีการปรับลดอายุผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งก็มีการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเช่นกันค่ะ ไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
เอาละค่ะที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้จะปรับลดเป็นอายุเท่าไหร่นะคะอาจารย์ผู้บรรลุนิติภาวะ
จากเดิมเนี่ยนะครับอยู่ที่อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับมาเป็น 18 ปีบริบูรณ์ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาถึง 140 ปีนะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการเป็นผู้ใหญ่หรือการบรรลุนิติภาวะอย่างมากเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการถึงขนาดตั้งเป็นวันบรรลุนิติภาวะหรือว่าเซจิโนฮินะครับในทุกวันจันทร์ที่2ของเดือนมกราคมของทุกปีและเป็นวันหยุดราชการด้วยนะครับ
ทีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทางสังคมใช่ไหมคะอาจารย์มันมีผลเกี่ยวกับด้านกฎหมายหรือมีผลเกี่ยวกับอะไรบ้างในสังคมญี่ปุ่นนะคะ
ในทุกมิติเลยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกรรมนิติกรรมต่างๆเขาสามารถทำได้แล้วนะครับตัวอย่างเช่น credit card นะครับทำสัญญาต่างๆโดยที่ไม่ต้องให้พ่อแม่เนี่ยยินยอมนะครับ อีกเรื่องนึงที่ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากๆคือในเรื่องกฎหมาย เด็กและเยาวชนนะครับแต่ก่อนเนี่ยญี่ปุ่นก็จะมีกฎหมายที่เข้มงวดเรื่องนี้มากว่าสมมติว่ามีเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับไปกระทำความผิดใดๆเนี่ยการเปิดเผยชื่อจริงนามสกุลจริงหรือว่าการเปิดเผยหน้าเนี่ยจะทำไม่ได้เลยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นเข้มงวดมากๆแต่พอตัวอายุเนี่ยมันถูกปรับลดลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้สื่อเนี่ยสามารถที่จะเปิดเผยทั้งชื่อนามสกุลจริงได้นะครับตั้งแต่อายุ
อื ม ค่ะ
18 ปีซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมี record ที่น่าสนใจคือเยาวชนที่มีการก่อเหตุต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เล่นการพนันอันนี้จะยังคงอยู่ที่อายุ
ค่ะ
20 ปีบริบูรณ์เช่นเดิมนะฮะ
อืม
แต่ว่าเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาปรับลดอายุจาก 20 ปีมาเป็น 18 ปีตั้งแต่ปีคศ 2016 ละอันนี้แสดงให้เห็นนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเองนะครับต้องการจะเพิ่มช่วงวัยผู้ใหญ่ครับความเป็น adulthood เนี่ยนะครับให้มากขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าญี่ปุ่นอยู่ในภาวะสังคมสูงวัยขั้นสุดนะครับซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องกับหลายๆประเทศที่ต้องการจะดึงเยาวชนเนี่ยนะครับให้มามีส่วนร่วมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ รัฐบาลเขามีการอธิบายไหมคะว่าเหตุผลหลักๆที่เขาตัดสินใจปรับลดอายุเนี่ยมันคืออะไร
เขาเกรงว่าโอกาสที่เด็กและเยาวชนที่เขามองว่ายังขาดประสบการณ์ชีวิตเนี่ยครับอาจจะตัดสินใจผิดพลาดไปนะครับในการที่จะไปเซ็นสัญญาหรือว่าทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีนักวิชาการแล้วก็มีคนออกมาเป็นห่วงค่อนข้างมากเช่นเดียวกันครับ
แสดงว่าในอนาคตอันใกล้หรือว่าตอนนี้ก็ตามเนี่ยควรน่าจะต้องมีกระบวนการที่กำลังคิดและว่าจะทำอย่างไรที่จะป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้นได้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วครับ อันนี้ก็ต้อง อย่างที่เราเคยคุยกันนะครับว่ามันต้องมาพร้อมกับเรื่องของ media literacy นะครับเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อ เรื่องของการที่จะมี financial literacy อะไรหลาย ๆ อย่าง คือแน่นอนครับการที่คุณเป็นผู้ใหญ่เร็ว มีเรื่องของเสรีภาพมันก็มาพร้อมกับเรื่องของความรับผิดชอบ แล้วก็ภาระที่มันจะต้องมีการตัดสินใจตามมา เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกัน
เรื่องวันบรรลุนิติภาวะเนี่ยมันเป็นบิ๊กดีลสำหรับครอบครัวญี่ปุ่นขนาดไหนคะ
ใช่ครับก็เป็นวันที่บรรดาเด็กๆที่เขากำลังจะก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ยเขารอคอยเลยนะฮะคือเขาก็จะรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เขา coming of age แล้วนะครับเขาสามารถจะทำอะไรได้อย่างมีอิสระเสรีภาพนะครับตรงนี้เขาก็ตื่นเต้นนะแล้วก็โอเคว่าเราเห็นว่าเขาแต่งตัวกันสวยงามนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแสดงถึงเสรีภาพในการแสดงออกในการตัดสินใจนะครับในการที่จะเลือกนะครับอะไรหลายๆอย่างนะอีกเรื่องนึงที่มีการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องการแต่งงานด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะขยับอายุเนี่ยนะครับมาเป็น 18 ปีบริบูรณ์ในการที่สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็น 16 นะครับก็จะขยับขึ้นมาเป็น 18 ตรงนี้ก็จะทำให้การเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับในเรื่องของการตัดสินใจเสรีภาพต่างๆ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าในเรื่องของ การหลอกลวงทางไซเบอร์นะครับในเรื่องของการตัดสินใจในการ มีการเลือกเพศนะครับหรือว่าอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่จะขับเคลื่อนสังคม ตรงนี้ผมมองว่าต้องจับตาดูกัน แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นนะครับที่มาในเทรนด์นี้ อย่างที่เราเคยเห็นที่มาเลเซียแล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศนะครับที่ต้องการจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการเลือกอะไรโดยตัวเขาเองและต่อสังคมมากขึ้น อันนี้ต้องจับตาดูกันในเป็นเทรนด์ในเอเชียเลยครับ
ฟังดูก็คือการปรับลดอายุผู้บรรลุนิติภาวะครั้งนี้มีผลทางกฎหมายหลายๆอย่างเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่อนุญาตก็คือสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ ครับ เล่นพนันและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับก็ยังคงเอาไว้ที่ 20 ปีครับ
น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่าจะมีเหตุผลอะไรเดี๋ยวก็คือมันจะมีบางประเทศที่เขาเป็นแบบนี้นะอาจารย์เขาก็จะมีคำถามมีมาคุยเล่นตลกเอ้ยฉันเดินเข้า คาสิโนไปเล่นได้แล้วแต่ฉันยังสูบบุหรี่ไม่ได้หรือฉันสูบบุหรี่ได้แล้วแต่ว่าฉันยังไปทำนู่นทำนี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับแล้วญี่ปุ่นเองก็มีปาจิงโกะมีอะไรแบบนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ต้องมาดูว่าพอปรับลดอายุมาแบบนี้มันจะมีคำถามตามมาในอนาคตหรือเปล่าเรื่องการสูบบุหรี่การดื่มสุรานะครับแล้วก็การเล่นการพนันด้วยครับ
อย่างอันเนี้ยที่อาจารย์พูดน่าสนใจบอกว่าเป็นหนี้ได้แล้วขอบัตรเครดิตได้แต่ว่ายังสูบบุหรี่ไม่ได้
อืม อืม
อะไรประมาณนั้น
ครับมันความเป็นผู้ใหญ่มาอยู่ตรงไหนฮะอันนี้คือแต่ละสังคมมันก็มีการให้นิยามความเป็นผู้ใหญ่เนาะที่แตกต่างกันบางสังคมอาจจะมองว่า
อ่า
แต่งงานได้นะครับบางสังคมบอกว่าดื่มแอลกอฮอล์ได้อันนี้นะครับต้องมาดูกันแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เป็นสังคมที่อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบตัวอย่างเช่นเรื่องของการเมาไม่ขับอันนี้เป็นเรื่องที่ strict มากเขาก็อาจอย่างเช่นถ้าเกิดคุณอยากจะดื่มก็จะมีเครื่องดื่มเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้เป็นต้นก็สะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยครับความเป็นผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ เอาละค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะเป็นเทรนด์เลยล่ะค่ะตอนนี้ที่ปรับลดอายุนะคะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้บรรลุนิติภาวะอย่างเมืองไทยจริงๆแล้วเนี่ยก็ปรับลดอายุผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาได้จะสัก20น่าจะ20กว่าปีแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนั้นก็มีความตื่นตัวในหมู่วัยรุ่นเป็นอย่างมากเลยแล้วก็การเลือกตั้งในกรุงเทพที่กำลังจะเกิดขึ้นเชื่อว่าก็เป็นเรื่องที่วัยรุ่นในกรุงเทพกำลังตื่นตัวเช่นกันนะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ